ครับสวัสดีครับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคยนะก็จะ หาข้อมูลสถิติดีๆตัวผู้เล่นอัปเดตล่าสุดมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการลงทุนของเราในทุกค่ำคืนนะ วันนี้เป็นคืนวันอาทิตย์เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปที่คู่ไหนกัน ก่อนอื่นนะสรุปของเมื่อวานก่อนเมื่อวาน เลือกเป็นคู่ระหว่างเชลซีกับแมนซีเนาะก็ ให้เชลซีไปนะราคาเสมอก็โดนแมนซี เบียดชนะไป1ลูกก็ แม่ขาดทุนไปนะเมื่อคืนไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้มา แก้ตัวกันใหม่ส่วนคู่อื่นก็พลิกเกือบหมดนะบอลรองเข้าเยอะเลยนะเมื่อคืนนิวคาสเซิลก็เข้าคู่แมนยูก็โดนนะแมนยูก็มาได้นะจุดโทษนาทีสุดท้ายบูโน่ก็ยิงข้ามคานไปก็ถึงขั้นแพ้เลยนะสำหรับแมนยูส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลก็เสมอกับน้องใหม่เบรนท์ฟอร์ดไป 3-3 อย่าง เกือบแพ้นะผัดกันยิงผัดกันนำ 3-3 นี่ก็ค่อนข้างสนุกเลยเมื่อคืนสำหรับคู่ลิเวอร์พูลก็สะดุดเสมอไปนะแต่ก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่แมนยูก็ถึงขั้นแพ้เลยนะส่วน หลายลีกนะมีการพลิกล็อกกันเกิดขึ้น ส่วนวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคู่บิ๊กแมตช์ของวันนี้ก็คือเป็น North London Derby นะเป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลเจ้าบ้านนะเจอกับทีมเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์วันนี้เตะกัน 4 ทุ่มครึ่งบ้านเราที่บ้านของอาร์เซนอลเอมิเรตสเตเดียมนะเดี๋ยวมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจของคู่นี้เรามาดูกันเลยครับ อาร์เซนอลเจอกับสเปอร์นี่เป็น North London Derby นะถือว่าเป็นคู่ที่น่าจะดุเดือดที่สุดเลยนะสำหรับลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะในอย่างที่รู้นะตอนนี้พรีเมียร์ลีกมีทีมในลอนดอนนี่เยอะมากๆเลยทั้งเบรนท์ฟอร์ดอาร์เซนอลสเปอร์เชลซีคริสตัลพาเลซวัตฟอร์ดเวสต์แฮม พวกนี้อยู่ในลอนดอนทั้งหมดนะก็ถือว่าเป็นลอนดอนดาร์บี้ทั้งหมดแต่ว่า ลอนดอนดาร์บี้ที่ เดือดที่สุดน่าจะเป็นคู่นี้นะเป็นนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ระหว่างอาร์เซนอลกับสเปอร์ นอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ เตะมาแล้ว189นัดนะนัดนี้เป็นนัดที่190สถิติของนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ก็จะอยู่ที่อาร์เซนอลชนะ71เสมอ51และสเปอร์ชนะไปได้61นะจากสถิตินอร์ทลอนดอนดาร์บี้ที่ผ่านมาอาร์เซนอลยังดูเหนือกว่าทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นะเดี๋ยววันนี้มีข้อมูลอะไรน่าสนใจมาดูกันวันนี้อุณหภูมิอยู่ที่22องศาค่อนข้างร้อนนะสำหรับ ประเทศอังกฤษนะตอนนี้22องศาที่ลอนดอน Head to Head ของคู่นี้ใน 6 แมตช์ล่าสุดก่อน 6 แมตช์ล่าสุดนี่อาร์เซนอลชนะได้ 1 เสมอ 2 สเปอร์ชนะไป 3 นะ สถิตินอร์ทลอนดอน ดาร์บี้เนี่ยอาร์เซนอลอาจจะเหนือกว่าก็จริงนะ แต่ว่าช่วงหลังๆนี้สเปอร์เหนือกว่าอย่างชัดเจนนะ ยิ่ง 2 นัดล่าสุด 3 นัดล่าสุดนี้เป็นสเปอร์ชนะได้ 2 นะอาร์เซนอลชนะไป 1 นะก็ช่วงหลังๆนี้สเปอร์ดีกว่าอาร์เซนอลชัดเจน มาดูตารางคะแนนของ 2 ทีมนี้กันหน่อย ทางด้านสเปอร์อยู่ที่ 10 แข่งไป 5 ชนะ 3 เสมอ 2 นะ ส่วนอาร์เซนอลอยู่ที่ 13 แข่งไป 5 ชนะ 2 แพ้ 3 นะ ก็ เป็นผลงานที่สวนกันอย่างชัดเจนเลยนะตอนนี้อาร์เซนอลเปิดฤดูกาลมาแพ้ 3 นัดรวดนะ แล้วก็เพิ่งมาชนะ 2 นัดล่าสุดนี้นะ ส่วนสเปอร์ เปิดฤดูกาลชนะมา 3 นัดรวด แต่บอลลีก 2 นัดล่าสุดไปแพ้นะ ก็สวนกันนะ ทีมหนึ่งชนะมาก่อน 3 นัด ทีมหนึ่งแพ้มาก่อน 3 นัดก็ มาเจอกันตอนนี้ก็ถือว่าถูกที่ถูกเวลานะ อาร์เซนอลฟอร์มกำลังดีขึ้นมาส่วนสเปอร์ฟอร์มแผ่วลงไปนะ ก็น่าสนใจ เดี๋ยวมาดูฟอร์ม 6 แมตช์ล่าสุดของทั้ง 2 ทีมหน่อย ล่าสุดของทั้ง 2 ทีมทางฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะ 6 แมตช์ล่าสุด ชนะไป 4 แล้วก็แพ้ 2 นะก็นัดล่าสุดในคาราบาวครับก็ชนะวิมเบิลดันมา 3-0 นะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปชนะเบอร์ลี่ 1-0 แล้วก็ชนะนอริช 1-0 นะ 3 นัดล่าสุดยิงได้ 5 ไม่เสียประตูเลยนะสำหรับอาร์เซนอล ส่วนทีมเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ 6 นัดล่าสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 นะก็ ล่าสุดนี่ก็คือไปเยือนวูฟในฟุตบอลคาราบาวครับเสมอในเวลา 2-2 นะแต่ก็ ไปฮึดชนะจุดโทษได้นะก็ยังเข้ารอบไปสำหรับสเปอร์นะก่อนหน้านั้นสเปอร์ในบอลลีกก็ไปแพ้เชลซี 3-0 แล้วก็ยูโรป้าก็ไปเสมอกับแลน 2-2 และก่อนหน้านั้นแพ้ช็อกเลยนะเจอคริสตัลพาเลซถล่มไป 3-0 นี่คือผลงาน 6 แมตช์ล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนะ มาดูประตูได้เสียของทั้ง 2 ทีมหน่อย 7 เกมอาร์เซนอลยิงได้ 11 เสีย 9 นะก็ยังยิงได้ไม่เยอะและก็เสียประตูค่อนข้างเยอะอยู่ก็ยัง ยิง 1 ลูก 2 ลูกอยู่ยังยิงน้อยอยู่นะสำหรับอาร์เซนอลส่วนทางฝั่งสเปอร์เล่นไป 9 นัดยิงได้ 10 เสียไป 11 ก็ ถือว่ายิงได้นัดละลูกเสียนัดละลูกกว่านี่ก็ถือว่าเสียประตูเยอะกว่าได้นะก็จากสถิติของทั้ง2ทีมก็คือเกมรุกเกมรับยังไม่ค่อยดีทั้งคู่นะ มาดูตัวผู้เล่นในนัดนี้กันหน่อยนะดูตัวเจ็บตัวแบนก่อนแล้วกันตัวเจ็บของทางฝั่งอาร์เซนอล เป็นในรอบหลายๆปีเลยนะที่อาร์เซนอลมีตัวเจ็บน้อยมากนะตอนนี้หายกันเกือบหมดแล้วเหลือที่ต้องเช็คฟิตอีกคนเดียวก็คือคีแรนเทียนี่แต่คิดว่าน่าจะลงได้นะเพราะถ้าคีแรนเทียนี่ไม่เจ็บไม่ป่วยยังไง เป็นตัวจริงทางฝั่งซ้ายให้อาร์เซนอลอยู่แล้วนะ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ตัวแบนไม่มีนะ จะมีตัวเจ็บที่ลงไม่ได้ 2 ตัวก็จะมีไลอันเซซิยองกับสตีเฟนเบิร์กไวนะลูคัสมูล่านี่ต้องเช็คฟิตในการลงสนามในนัดนี้ มาดู 11 ตัวผู้เล่นที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในนัดนี้ มาดูทางฝั่งอาร์เซนอลก่อน อาร์เซนอลก็จะมาในแผน 4-5-1 นะ ยึด ชุดตัวจริงนี้มา 2 นัด 3 นัดแล้วล่ะนะ ประตูเปลี่ยนจากแบนเลโนมาเป็นอารอนแรมสเดลผู้รักษาประตูตัวใหม่จากเชฟยูไนเต็ดนะก็ได้ลงตัวจริงแทนเลโนมา 3 นัดและก็น่าจะยึดตำแหน่งมือหนึ่งจากเลโนมาได้แล้วนะ ส่วนทางแผง back four 4 ตัว ทางซ้ายเทียนี่อย่างที่บอกไม่เจ็บไม่ป่วยได้ลงตัวจริงแน่นอนนะอนาคต กัปตันทีมอาร์เซนอลแน่นอนตัวนี้ ส่วนทางขวานี่เซอร์ไพรส์เลยนะ ลงมา 2 นัดล่าสุดเล่นดีมากๆเลยนะ โทมิยาสุตัวที่ซื้อใหม่มาจากแอตแลนตานะก็เล่นค่อนข้างดีเลย ฟอร์มค่อนข้างดีสำหรับโทมิยาสุตัวใหม่เซนเตอร์แบ็ก2ตัวได้ตัวจริงกลับมาครบทั้งหมดแล้วนะก็คือเบนไวท์กับกาเบรียลมาการเยสก็ถือว่าเป็นแผงกองหลังที่ดีที่สุดของอาร์เซนอลในชั่วโมงนี้เลย ขยับมาทางมิดฟิลด์ตัวกลาง 2 ตัวอาร์เซนอลก็จะเป็นชุดใหญ่เลยนะ ตอนนี้ชาก้าพ้นโทษแบนกลับมาแล้วก็จะมายืนคู่กับโทมัสปาเตที่ หายเจ็บกลับมานะ ปาเตนี่ก็คือเล่น 1 นัดเจ็บ 3 นัดเล่น 2 นัดเจ็บ 5 นัดเนี่ยก็ นัดนี้ก็ฟิตกลับมาพร้อมลงสนามได้แล้วนะทำให้แผงกองกลางของอาร์เซนอลน่าจะแน่นขึ้นเยอะนะ ตัวโฮบอล2ตัวนี้เล่นแข็งแกร่งทั้งคู่นะ ส่วนในแนวรุก 3 ตัวจะเป็นบูกาโยซาก้า มาตินโอเดกาดแล้วก็เอมิลสมิธโลนะ อายุน้อยๆกันทั้งนั้นเลยนะ 3 ตัวนี้ก็จะเป็นแนวรุกของอาร์เซนอลยืนค้ำกองหน้าด้วยปีแอร์เอมิริกโอบาเมยอง อันนี้ก็คือ 11 ตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลที่คาดว่าจะลงสนามในนัดนี้ อย่างที่บอกแปลกตาจริงๆ อาร์เซนอลไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนนะ ไม่เคยเห็นมันนานแล้ว อาร์เซนอลยังไงคือมีตัวเจ็บ กองอยู่ข้างสนามตลอดนะ แต่ นัดนี้ กลับมาได้เกือบครบแล้วนะ ครบ เกือบ 100% นะ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์มาดูกัน ทีมลูกทีมของนูโน่นะก็จะมายืนในแผง 4-3-3 นะ ผู้รักษาประตูเป็นฮูโกโยลิสเหมือนเดิม แบ็กซ้ายจะเป็นเลกิลอนนะที่กลับมาจาก บอลโลกรอบคัดเลือกแล้วก็โดนกักตัวนะพวกอเมริกาใต้ของสเปอร์นี่ 3 ตัวนัดนี้กลับมาหมดแล้วนะที่โดนกักตัวไปก็คือเป็นเลกิลอน แล้วก็โลเซโซแล้วก็โลเมโลนะเซนเตอร์ 3 ตัวที่ไปรับใช้ชาติในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโดนกักตัวไปนัดนี้ มาเป็น choice ให้นูโน่เลือกใช้ได้แล้วนะ back four ของทางฝั่งสเปอร์ก็จะเป็นเลกิลอนทางซ้ายนะทางขวาเป็นเอเมอร์สันรอยัลตรงกลางเป็นเอริกไดเออร์กับโรเมโรนะก็ไดเออร์ก็หายเจ็บกลับมาทันนะ ส่วนมิดฟิลด์ตรงกลาง3ตัวเป็นเอนดอมเบเล่เดเล่อลี่แล้วก็ เอมิลฮอยเบิร์กนะก็เป็น3ตัวนี้ ยังไม่แน่ใจนะว่าเอนดอมเบเล่เนี่ย จะเป็นโอลิเวียสกิปหรือเปล่านะเพราะว่าหลังๆนี่นูโน่นี่ใช้โอลิเวียสกิปบ่อยมากนะแต่2ตัวนี้ได้ลงอยู่แล้วนะฮอยเบิร์กกับอัลลี่นี่อัลลี่นี่ตั้งแต่นูโน่มาคุมทีมนี่กลับชาติมาเกิดเลยนะจากยุคที่แล้วไม่ได้ลงเลยมายุคนี้ได้ลงเป็นตัวจริงตลอดนะส่วนแนวรุก3ตัวโลเซโซนี่กลับมาจากกักตัวโควิดนะแล้วก็ขนาบไปด้วยเคนแล้วก็ทรงนะเป็นคู่หูทรงเคนนะกองหน้าถ้ามีทรงเคนนี่ทรงพลังแน่นอนนะก็อันนี้คือตัวผู้เล่นของ ทางฝั่ง Tottenham Hotspur เดี๋ยวเรามาดูราคาของคู่นี้กันหน่อย ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้อาร์เซนอลเจ้าบ้าน เป็นต่ออยู่ปอนะเป็นต่อนิดๆนะราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะโต๊ะมองว่าจะเป็นบอลที่ทันกันเหมือนคู่เมื่อคืนนะสกอร์สูงต่ำจะอืดๆหน่อยนะอาจจะลูกเดียวมีผลเลยนะสกอร์สูงต่ำถึงให้มาแค่ประมาณ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะ โอเคจากข้อมูลทั้งหมดเดี๋ยวเรามา ฟันธงกันว่าคืนนี้เราจะเลือกที่ทีมไหนเนาะ วันนี้ผมมองไปที่ทีมเยือนนะสเปอร์เพราะว่า พิจารณาจากหลายๆอย่างนะตัวจริงตอนนี้ทั้ง2ทีมกลับมาไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนที่น่าเป็นห่วงทั้งคู่เรื่องตัวผู้เล่นนี่ ค่อนข้างสูสีกันนะแต่ผมยังมองในเรื่องฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอลเนี่ยอย่าง ที่รู้กันชนะมา2นัดล่าสุดในบอลลีกนี้คือชนะนอริชกับชนะไอ้เบอร์ลี่นะก็เป็น ที่โหลกับรองโหลแล้วก็ชนะด้วยสกอร์ 1-0 เนี่ยคือมันชนะแบบ ไม่เซอร์ไพรส์มากมายเท่าไหร่อ่ะก็คือชนะโดยที่ฟอร์มไม่ค่อยดีนะก็คือยิงได้ลูกเดียวเกมรุกยังฝืดมากๆเลยนะสำหรับอาร์เซนอลเกมรับก็เหมือนจะดีขึ้น แหละแต่ว่าน่าจะยังดีไม่ถึงที่สุดนะก็มาเจอเกมนี้กองหน้าที่อันตรายมากๆเลยคู่หูทรงเคนนี่ น่าจะ ทำปัญหาให้ทางกองหลังอาร์เซนอลค่อนข้างเยอะนะนัดนี้ ผมยังมองว่าสเปอร์ไม่เป็นรองอาร์เซนอลนะเทียบผู้จัดการทีมของทั้งสองทีมก็ยังผลงานไม่ต่างกันนะไม่มีคนใดคนหนึ่งผลงานดีกว่ากันอย่างชัดเจนนูโน่เกมก็ยังจืดๆนะอาร์เตต้าก็ยัง3วันดี4วันไข้อยู่นะก็เก้าอี้ยังร้อนอยู่นะสำหรับทั้งสองคนนะก็ วันนี้ มุมเสมออาจจะเปิดค่อนข้างสูงแต่ถ้าให้เลือกทีมใดทีมหนึ่งผมยังเลือก ความคมของแฮร์รี่เคนกับทรงนะเพราะว่าเกมใหญ่อย่างนี้ลูกเดียวพลิกเกมได้เลยนะสเปอร์น่าจะมาดีกว่าสำหรับวันนี้นะวันนี้ผมเลือกไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะส่วนสเต็ป3วันนี้ มีพรีเมียร์ลีก1คู่นะวันนี้ผมอีกคู่หนึ่งเป็นเซาท์แฮมป์ตันกับวูฟคู่นี้ผมเลือกที่เจ้าบ้านนะเซาท์แฮมป์ตันนะสเต็ป3คู่แรกเป็นเซาท์แฮมป์ตันนะคู่2เป็น เอมโปลีนะเอมโปลีคู่ที่3เป็น เลบานเต้แล้วกันนะเลบานเต้เจอกับบาร์เซโลนาช่วงนี้ผมอยากสวนบาร์เซโลนามากๆเลยนะฟอร์มนักเตะนี่คือเล่นไล่โค้ชแน่นอนนะดูแล้วนะอยู่ไม่ได้ไม่นานนะโรมันคูมันสเต็ป3ผมเลือก3ทีมนะเลบันเต้เอมโปลีแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันส่วนบอลเต็งเลือกไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะราคา ปอนะไป ลอง ราคาปอ ฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผมนะ @scsn นะก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทัศนะกันได้นะอยากรู้ทัศนะของผมในคู่อื่นที่ผมไม่ได้ไปพูดในคลิปนี่ก็ แอดมาสอบถามกันได้ว่าผมมีความเห็นอย่างไรในคู่นั้นๆนะก็ ฝากหน่อย ไลน์ @scsn แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่อง YouTube นะช่อง Soccer Sniper ที่ดูกันอยู่นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆการหาข้อมูลหาสถิติดีๆมาวิเคราะห์ให้ฟังกันนะเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจ ส่วนวันนี้ผมฝากไว้ที่สเปอร์นะย้ำอีกทีแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้วันจันทร์นะก็วันนี้ผมลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม